นักเดินเรือจำนวนมากที่เดินทางมายังแถวนี้ครับมักจะเล่าขานกันถึงตำนานสยองของเรือลำหนึ่งที่ถูกคำสาปให้ล่องลอยอยู่ในมหาสมุทรไปตลอดกาลเรื่องราวมันเริ่มจากกัปตันชาวดัตช์คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าฟานเดอร์เดคเคน เขาเป็นกัปตันผู้หัวรั้นครับที่พยายามจะล่องเรือฝ่าพายุที่โหมกระหน่ำให้สำเร็จให้ได้แม้ลูกเรือทั้งหมดของเขาจะพยายามโน้มน้าวให้กัปตันนั้นจอดเรือเทียบท่ารอก่อนดีกว่าแต่ด้วยความดื้อรั้นครับเขาตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปต่อแม้คลื่นลมจะพัดเข้ามาโจมตีเรืออย่างรุนแรงก็ตามตำนานเล่าว่าเขาได้ต่อกรกับพายุพร้อมตะโกนท้าทายว่า ถ้าพระเจ้าไม่ยอมให้เขาผ่านพายุไปได้ปีศาจจะต้องช่วยเขานั่นแหละครับด้วยความดื้อรั้นที่จะฝ่าพายุให้ได้ เขาและลูกเรือ ก็ตายครับเรือ The Flying Dutchman นั้นถูกคลื่นซัดจนล่มหายไปในทะเลก่อนที่จะถูกสาปให้ต้องล่องลอยอยู่ในทะเลไปชั่วนิรันดร์และไม่สามารถกลับขึ้นฝั่งได้อีกเลยและเรื่องราวนี้ก็ถูกบอกเล่ากันในหมู่นักเดินเรือครับโดยที่พวกเขามักจะพูดถึงกันว่า The Flying Dutchman นั้นเป็นเหมือนลางร้ายที่ทำให้เกิดพายุในทะเลแล้วก็ชักนำเรือลำอื่นให้หลงไปชนเข้ากับโขดหินจนอับปางไปด้วยกันและเชื่อว่าใครก็ตามที่เข้าใกล้เรือผีลำนี้มากเกินไปครับจะต้องพบกับความตายที่น่าสยดสยองแต่จุดที่ทำให้ The Flying Dutchman ยิ่งกลายเป็นตำนานที่อมตะมากขึ้นไปกว่าเดิมเกิดจากเรื่องราวที่นักเดินเรือจำนวนมากนั้นเล่าในทิศทางที่ตรงกันครับว่าพวกเขาเคยพบเห็นเรือลำนี้กับตามาแล้วจริงๆบรรดากะลาสีที่เดินทางผ่านบริเวณแหลมกู๊ดโฮปต่างบอกว่าพวกเขาเคยพบเห็นเรือ The Flying Dutchman อยู่หลายครั้งครับบางคนเล่าว่าเขาเห็นเรือที่สามารถเรืองแสงได้อย่างน่าขนลุกผ่านหมอกในยามค่ำคืนในขณะที่บางคนครับเล่าไปถึงขั้นที่ว่าพวกเขาเห็นเรือลำนี้แล่นโดยที่ลอยอยู่กลางอากาศเหนือคลื่นทะเลครับ กลายเป็นเรือบินได้ครับทุกคน และเรื่องที่อาจจะถือได้ว่าถูกเล่าขานกันบ่อยที่สุดครับเป็นเรื่องราวการพบเห็นเรือลำนี้โดยเจ้าชายจอร์จแห่งเวลส์ครับซึ่งพระเจ้าจอร์จในช่วงวัยรุ่นสมัยยังเป็นนักเรียนในเรือครับได้บันทึกเอาไว้ในสมุดไดอารี่ส่วนตัวว่า ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เวลา สี่นาฬิกา เรือ The Flying Dutchman ได้แล่นตัดหน้าเรือของเรา เราเห็นแสงสีแดงประหลาดจากเรือผีลำนี้เปล่งประกายไปทั่วและในตอนท้ายของบันทึกครับระบุไว้ด้วยครับว่าในวันเดียวกันนี้เองกะลาสีเรือคนหนึ่งครับที่ได้พบเห็นเรือลำนี้ได้พลัดตกลงมาจากเสากระโดงเรือแล้วก็เสียชีวิตกลางทะเล ยิ่งตอกย้ำถึงเรื่องเล่าที่เชื่อว่าการพบเห็นเรือลำนี้จะเป็นเหมือนลางร้ายยังไงอย่างนั้นเลยครับ
Clear.